นี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของรั้ว บรรทุกปาล์มนะครับ เป็นรั้วต่ำซึ่ง ลูกค้าสั่งออกประมาณ 20 เซนนะครับ ความสูงก็ประมาณ 20 ของปีข้าง ในช่างพันจันทร์เรากำลังเชื่อมอยู่นะครับ ประกอบอยู่ ด้านหน้าก็ออกมาเยอะ ครับทีนี้ก็เป็นฝาท้ายนะ ฝาท้ายเสร็จข้างบนแล้วเราก็ทำฝาท้ายกัน ซึ่งฝาท้ายนี้ซ้อน 2 ชั้น นะครับ ภาพที่เสร็จแล้วก็ รูปภาพรวมนะครับ ก็สวยดี หลังจากนั้นมาเราก็มาทำความสะอาดนะครับ พ่นสี เราพ่นสีดำนะครับ สีดำ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วตอนนี้กำลังที่จะทดลอง รอส่งมอบให้ลูกค้า ช่างปัญจันทร์กำลังทดลองงานอยู่แล้วก็ใช้จริง ปิดจริง ค่ะแข็งแรงครับแข็งแรง แป๊บคาวาไนท์พ่นสีซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นสี ชูกุกุ ซึ่ง AB ผสม 2 ตัว แน่นหนาครับแน่นหนา